สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ แลงนี้ครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ บ่าวตึ๋งจะพามาเบิ่งงัวแม่สาวครับ วัยปีต้นๆ ครับพี่น้องครับ ลำโตยาวๆ หนังหนาๆ ครับ ท้ายสูง 130 ได้ครับพี่น้องครับ แม่นี่ครับ แข้งขาใหญ่ครับ บือลึงย่านๆ ครับ ตัวนี้ครับ นมสี่เต้าครับ ไผต้องการครับพี่น้องครับ แม่สาวสดๆ เลยครับนี่ครับ แดงเป็นแดงครับพี่น้องครับ บ่าวตึ๋งเปิดไว้ครับ 25,000 ครับพี่น้องครับ เพศสีดำเงาหางใหญ่ๆ ครับ 25,000 เท่านั้นครับ ไปแล้วครับ ไปหาหมู่เพิ่นแล้วครับ ไปหาน้องครับ น้องเพิ่นเป็นลูกเพศผู้ครับ ปีต้นๆ ครับพี่น้องครับ เบิ่งโคนหางเงาหางครับ 25,000 ครับ เพศสีดำๆ ครับ พ่วงหางใหญ่ๆ ครับ อู้ เป็นตาเลี้ยงครับ เป็นตาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ งัวหูหูครับพี่น้องครับ 25,000 เด้อครับเด้อ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ ตัวนี้ครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับพี่น้องครับ จมูกสีดำครับ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ แต้มหัวหน่อยหนึ่งครับ ขาวอยู่หัวหน่อยหนึ่งครับ บ่มีปัญหาครับ เชื่องอยู่ครับ อยากหยอกแต่บ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ ลำโตลำคิงดีครับพี่น้องครับ โอ้ เนื้อหนังย่านดีครับ เพศสีดำครับ นมสี่เต้าครับพี่น้องครับ เบิ่งโคนหางครับ ปาดครับ เงาหางครับพี่น้องครับ โพดแล้วครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ ไผหางัวเลี้ยงราคาเบาๆ ครับ 25,000 ครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่สาวครับ ท้ายสูง 130 ได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งสะบือครับ ย่านๆ ครับพี่น้องครับ เป็นตาไปบองไว้อยู่ครับ แม่นี่ครับ สีแดงแฮงครับพี่น้องครับ สีแดงๆ นะครับ ผิดแต่บ่มีแดดครับพี่น้องครับ พี่น้องเลยสิบ่เห็นสีชัดปานใดครับ ครึ้มครับ ทางปทุมราชครับ ครึ้มครับ ขาหน้าก็ใหญ่ ขาหลังก็ใหญ่ครับ ข้อขาครับ ย่างก็งามครับพี่น้องครับ อันนี้น้องเพิ่นครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ น้องเพิ่นครับ เป็นตัวผู้ครับ บ่าวตึ๋งนี่แหละครับ สมให้ครับ งัวสองโตนี่ครับ 25,000 ครับพี่น้องครับ สนใจโทรได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้ครับ จับได้บายได้ครับ นี่ครับ ขีบหูสีดำครับ มักหยอกครับ งัวตัวนี้ครับ มักให้ลูบให้คลำครับ โอ้ เนื้อหนังครับ ขวัญจับมองนั่งทับพอดีครับ หนังหนาๆ ครับ เล็บดี คอเท้าดีครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ แม่นี่ครับ 25,000 ครับ สีแดงๆ ครับ แต่ว่าบ่มีแดดครับพี่น้องครับแดดบ่ออกครับ เล็บหญ้าก็ดีครับ เล็บก็งามครับพี่น้องครับเล็บก็งามครับ เล็บหญ้าดีๆเลยครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงด่วนครับพี่น้องครับ 25,000ครับ โอ้น่าสนใจครับแม่นี่ครับสาวน้อยครับ ปีต้นๆครับงัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ จับจองเป็นเจ้าของได้ครับตัวนี้ครับย่านแห้งนะครับนี่ครับ เนื้อหนังหนาๆครับ เบิ่งโค่นหางพี่น้องเบิ่งโค่นหางครับโค่นหางครับ เบิ่งโค่นหางครับ เพศสีดำๆครับ โอ้เงาหางใหญ่หลายพี่น้อง เงาหางใหญ่แห้งครับ สนใจโทรมาครับ 25,000ครับ เบิ่งเล็บหญ้าดีๆครับพี่น้องครับเล็บหญ้าดีแห้งครับ แข้งขาประกันให้15 มือคือเก่าครับพี่น้องครับ งัวกำลังสัตว์ครับพี่น้องครับกำลังสัตว์กำลังใหญ่ครับงัวครับ บามันลูกผสมครับตัวนี้ครับ เลี้ยงอีกบ่โดนก็สิได้สมแล้วครับเอาไปเป็นแม่คอกแม่หลักเด้อครับตัวนี้ครับ เพราะว่าลำโตลำชิงเพิ่นดีครับ ขนเรียบครับเลี่ยมโตดีครับตัวนี้ครับ โครงสร้างดีครับเบื้องหน้าตาครับ สนใจกระโทรสอบถามกระบ่าวตึงได้ครับแม่สาวน้อยครับสีแดงๆครับ เล็บหญ้าดีๆครับพี่น้องครับ หูครับนิสัยดีครับเชื่องครับ เบื้องเล็บหญ้าครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม